วิธีการปลูกเห็ดปลวกและการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์จากปลวก วัฏจักรชีวิตของปลวกอีกแง่มุมหนึ่งที่สัมพันธ์พึ่งพากับสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่าเห็ดโคน ภายในรังปลวกนั้นก็จะมีสวนเห็ดซึ่งเป็นที่ที่ปลวกขับถ่ายเนื้อไม้เศษซากเซลลูโลสที่ผ่านกระบวนการเคี้ยวและการย่อยสลายไปเพียงบางส่วนในลำไส้ของปลวก สวนเห็ดจะชุ่มไปด้วยความเปียกชื้นที่สูงมาก มีเส้นใยสีขาวของเห็ดราเจริญเติบโตทั่วไปหมดตามภาพที่เห็นนั้นก็คือเส้นใยของเชื้อราเห็ด ราหลายชนิด รวมถึงเชื้อเห็ดโคนด้วย ที่ปลวกนำมาเพาะเลี้ยง ปกติแล้วเชื้อเห็ดราที่เกิดอยู่ภายในสวนเห็ดของปลวกนั้น มีเชื้อเห็ดปะปนกันอยู่หลายชนิด เช่นเห็ดโคน เห็ดก้านธูป ปลวกจะกินตุ่มเห็ดและเส้นใยเห็ดราบนสวน เห็ดนี้เป็นอาหาร ดังนั้นในภาวะปกติ ปลวกจำนวนมหาศาลภายในรังนั้นจะกินเห็ดราบนสวนเห็ดจนไม่มีโอกาสที่ตุ่มเห็ดจะเจริญเติบโตกลายไปเป็นดอกเห็ดได้ทันเลย เมื่ออากาศอบอ้าวและร้อนจัด ฝนตกหนัก พื้นดินเปียกชุ่มและอ่อนตัว มันเป็นฤดูอพยพย้ายรังของปลวก วรรณะสืบพันธุ์จำนวนมากนับแสนนับล้านตัว กลายร่างเป็นแมลงเม่าโบยบินออกไปจากรังปลวก ประชากรปลวกภายในรังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ปลวกที่เหลือก็กินเชื้อเห็ดราไม่ทัน ตุ่มเห็ดภายในรังปลวกจึงมีโอกาสเจริญเติบโตงอกทะลุขึ้นมาเหนือพื้นดินที่อ่อนนุ่มนี้ได้ มันช่างเป็นช่วงจังหวะเวลาอันเหมาะสมที่ธรรมชาติจัดให้ เพราะพื้นดินอ่อนนุ่มและชื้นแฉะ ซึ่งถ้าดินแห้งแข็งก็ไม่มีทางเลยที่เห็ดโคนจะแทงทะลุขึ้นมาขยายพันธุ์ได้ เมื่อดอกเห็ดโคนบานเหนือพื้นดิน มันจะปลดปล่อยสปอร์ขนาดเล็ก ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ไกลออกไป ปลิวตกลงบนซากไม้ เนื้อไม้ผุๆ แมลงเม่าเจ้าชายและเจ้าหญิงที่เพิ่งสลัดปีกและจับคู่ผสมพันธุ์กัน สร้างอาณาจักรใหม่ที่เกิดบนดินเปียกแฉะ อาณาจักรแรกเริ่มที่มีขนาดเพียงไม่กี่ตารางเซนติเมตร มันจะเริ่มออกหาอาหารไปคาบเศษซากใบไม้ ซากเนื้อไม้ซึ่งจะมีสปอร์ของเห็ดโคนปะปนติดอยู่ด้วย นำกลับมาสร้างเป็นสวนเห็ดขนาดเล็กๆ เพาะเลี้ยงเห็ดและแพร่พันธุ์เพิ่มประชากรปลวก ขยายอาณาจักรให้ใหญ่โตเป็นจอมปลวก วนเวียนเป็นวัฏจักรไปไม่มีจบสิ้น จำนวนจอมปลวกจึงทวีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่มีศัตรูที่น่ากลัวอย่างมนุษย์ไปรุกรานมัน ในธรรมชาตินั้นก็จะมีปลวกอยู่หลายชนิด แต่เคยเห็นปลวกชนิดนี้มีเห็ดโคนเกิดรอบๆดอกเห็ดมีขนาดใหญ่ จึงเลือกใช้จาวปลวกจากจอมปลวกชนิดนี้ วิธีขุดก็ใช้เสียมหรือจอบขุดเบาๆ ไม่ต้องลึกมาก จะเจอจาวปลวกอยู่จำนวนมาก เราแค่เก็บมาเล็กน้อย ไม่ถึงขั้นต้องทำลายจอมปลวกทั้งหมด ทีนี้มาถึงวิธีทำกันบ้าง จาวปลวกเล็กน้อยประมาณ1กำมือต่อข้าวสวย1กิโลกรัม เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน ก่อนจะเติมน้ำเปล่าลงไปอีก20ลิตร ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ปลวกจะย่อยเซลลูโลสเองไม่ได้ ต้องอาศัยโปรโตซัวและเชื้อราช่วย เราก็ประยุกต์ขยายเชื้อเหล่านั้นมาช่วยย่อยเศษใบไม้ใบหญ้าให้มันสลายตัวเร็วขึ้น หมักไว้7วัน จุลินทรีย์โปรโตซัวจะขยายตัวเป็นฝ้าสีขาว ทีนี้ก็จะมาถึงการนำไปใช้กันบ้าง ใช้จุลินทรีย์จาวปลวกเอาใส่นารดผักผลไม้ ให้ผสมน้ำให้ไก่กินก็ได้ผลดีครับ บางคนเอาไปรดโคนบนโคนต้นไม้ เขาบอกว่าเกิดเห็ดโคนขึ้นมา ใช้อัตราส่วนประมาณ1ลิตรต่อน้ำ10ลิตร ใช้ฉีดพ่นเพื่อย่อยสลายเศษวัชพืช หมักทำปุ๋ยหมัก หรือย่อยสลายตอซังข้าวก่อนทำการไถประมาณ7วัน หลังจากนั้นก็ไถกลบ และหากจะนำไปรดโคนต้นเพื่อบำรุงพืชผลอื่นๆก็ได้เช่นกัน ในอัตราส่วนข้างต้น ไม่ตายตัวซึ่งจะสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมกับการใช้งาน ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องการเพาะเห็ดโคนจากจุลินทรีย์ปลวก โดยการนำน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกนี้ไปราดที่จอมปลวกคลุมด้วยฟางข้าวหรือใบไม้รดน้ำพอชื้นประมาณ10วันก็จะมีเห็ดโคนขึ้น นำไปประกอบอาหารที่เป็นเห็ดโคนธรรมชาติไร้สารเคมี เป็นเมนูอาหารที่วิเศษมากครับ เห็ดโคนจะให้เรากินในช่วงเวลาไหนบ้าง ความจริงอยากจะตอบว่าจริงๆแล้ว เห็ดโคนนั้นสามารถมีได้ทุกเวลาของปี แต่จะมีเงื่อนไขสำคัญว่าสภาพดินฟ้าอากาศนั้นจะต้องเอื้ออำนวย นั่นคืออากาศต้องร้อนอบอ้าวเป็นปกติ อย่างที่เรียกกันว่าร้อนเห็ด มีฝนตกลงมาอย่างหนัก และที่สำคัญคือจะต้องมีแมงเม่าจำนวนมาก บินออกมาจากรังปลวก ซึ่งการที่แมงเม่าทิ้งรังนั้นทำให้เห็ดโคนในรังปลวกเหลือเพียงพอที่จะแทงทะลุดินออกมาให้เราได้กินกัน จากเงื่อนไขที่ปลวกทิ้งรังข้างต้นนี้ เราจึงจะพบเห็ดโคนส่วนใหญ่จะออกในฤดูฝน แต่ในฤดูหนาวเดือนธันวาคมก็ยังพบว่ามีเห็ดโคนบางชนิด เช่น แถวจังหวัดนนทบุรีจะมีเห็ดโคนต้นเห็ดโคนข้าวตอก ซึ่งเป็นเห็ดโคนขนาดเล็กออกมาให้เรากินกัน แต่อย่างไรก็ตามจะมีเห็ดโคนออกมามากในช่วงเทศกาลกินเจ คือเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี การพยายามเพาะเห็ดโคนนั้นมีมานานมากแล้ว ย้อนหลังไปไม่ต่ำกว่า 40 ปีนั้น สมัยแรกถึงขั้นทลายรังปลวกมากมาย นำมาศึกษาในห้องทดลอง ด้วยสมมติฐานต่างๆ รวมทั้งมีบริษัทห้างร้านที่ให้เงินทุนวิจัย ด้วยหวังว่าถ้าสำเร็จก็จะนำมาซึ่งความร่ำรวยอย่างมหาศาล แม้ในปัจจุบันนี้ สมมติฐานแทบทุกชนิดก็จะถูกนำมาทดลองจนหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก๊สในรังปลวก มีผลต่อการกระตุ้นเส้นใยเห็ดหรือไม่ เพราะภายในรังปลวกนั้นจะมีแก๊สมีเทนในปริมาณที่เหมาะสมจำนวนหนึ่ง ทดลองถึงอุณหภูมิ ความดัน สารละลายในรังปลวก ในสมัยปัจจุบันนั้นนักวิทยาศาสตร์ถึงขั้นพยายามตัดต่อหน่วยพันธุกรรมของเห็ดโคน เพื่อจะเพาะเลี้ยงมันขึ้นมาเองให้ได้ จนแล้วจนรอดก็ยังทำไม่สำเร็จ จนบางคนทนไม่ไหวขุดรังปลวกนำมาวางไว้ข้างบ้าน นำอาหารมาเลี้ยงดูปลวก เช่นใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้งเล็กๆ เพื่อจะให้อาศัยกินเห็ดโคนเล็กๆน้อยๆในบางช่วงเวลาก็ยังดี และในที่สุดทุกวันนี้พวกเราจะพูดสรุปกันว่าถ้าจะเพาะเห็ดโคนก็ต้องเลี้ยงปลวกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเพจเกษตรอินเตอร์เชียงใหม่